ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเขมโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในการจัดประชุมในวันนี้นะครับเริ่มแรกนะครับทางอำเภอเมืองลำปางก็จะขอนำเรียนลำดับกำหนดการประชุมอยากนำเรียนเสนอวิดีทัศน์เพื่อเป็นการ เปิดให้ทุกท่านเห็นภาพแล้วก็นำเรียนท่านประธานในที่ประชุมนะครับโดยตรงนี้ระดับสูงของจังหวัดลำปางที่ให้เกียรติมาเนื่องจากนะครับ เป็นกิจกรรมไม่ใช่เฉพาะในของอำเภอเมืองท่านก็จากจังหวัดลำปางได้ แถลงและเชิญชวนสื่อมวลชนและช่วยประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำปางและพุทธศาสนิก
อำเภอเมืองลำปางร่วมนำมูลนิธิไตรลักษณ์เขมกาภิรมย์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท้องถิ่นขอเชิญ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก อันยิ่งใหญ่นิทรรศการคติธรรมและประวัติของหลวงพ่อเกษมเขมโกและราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์หรือราชวงศ์การปกครองอำเภอเมืองลำปางหรือโทรสอบถามได้ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง
ได้กล่าวไว้นะครับครั้งนี้ก็เป็นการ ร่วมกันนะครับในงานประเพณีงานบุญตามรอยศรัทธา ซึ่งจะมีการจัดงานนะครับ มีการบรรจุนะครับในเรื่องของปฏิทินการท่องเที่ยวเมืองจังหวัดลำปางนะครับซึ่ง ใน ช่วงของการจัดพิธีดังกล่าวนะครับก็จะมีใน